ลงไปแล้ว โอเคผมอยู่ได้
เปิดนะพี่ลุงยัง
เดี๋ยวครับ
ติดครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
อาการบาดเจ็บของทุกคนก็ไม่มีปัญหานะครับก็โดยเฉพาะตองก็ปกติแล้วนะครับ
สไตล์การเล่นหลักที่จะไปเยือนเวียดนามจะเป็นยังไงครับพี่โก้
ก็ เดี๋ยวคงบอกไม่ได้นะตอนนี้นะเดี๋ยวเรามีแผนที่จะ จัดการกับเวียดนามอยู่นะครับ
สิบเอ็ดตัวจริงตอนนี้คิดว่ายังไงบ้างครับพี่โก้
ก็มีในใจแล้วนะสิบเอ็ดตัวแรกแล้วก็คนที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่มีแล้วนะครับณตอนนี้ก็ถือว่ามีความพร้อมนะเพราะว่าเราได้พักตอนเมื่อวานด้วยนะครับถ้าแข่งเสร็จเราก็เดินทางเลยคงเหนื่อยเหมือนกันนะครับแต่นี้ได้ได้พักหนึ่งวันเต็มๆนะครับแล้วก็เช้านี้ทุกคนก็ดูสดใสนะครับก็เป้าหมายของเราต้องการไปเก็บสามแต้มจากเวียดนามนะครับฉะนั้นก็อยากให้แฟนบอลชาวไทยช่วยเป็นกำลังใจเชียร์ด้วยนะครับ